สวัสดีค่ะนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของศิลปะท้องถิ่น ซึ่งศิลปะท้องถิ่นที่เราเรียนนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของศิลปะท้องถิ่นภาคใต้ค่ะ ขอเชิญพบกับศิลปะท้องถิ่นภาคใต้เลยค่ะ ความหมายของการอนุรักษ์ศิลปะท้องถิ่น งานศิลปะท้องถิ่นเป็นสิ่งที่แสดงถึงความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่น นักเรียนจึงควรศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของงานศิลปะเหล่านั้น เพื่อรับรู้ถึงคุณค่าของงานศิลปะท้องถิ่น และยังมีส่วนช่วยอนุรักษ์ผลงานศิลปะท้องถิ่นด้วย งานศิลปะท้องถิ่นในแต่ละที่จะมีความแตกต่างกันตามวัฒนธรรม เช่น มีรูปแบบต่างๆ ดังนี้ งานปั้น งานทอผ้า งานหัตถกรรม และงานในท้องถิ่นของนักเรียน ซึ่งแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันตามภูมิประเทศ อย่างเช่น ถ้าภาคใต้ใช่ไหมคะ ก็จะมีวัฒนธรรมการหาปลา ก็จะมีเรือกอและเป็นต้นนะคะ ความสำคัญ งานทัศนศิลป์ในวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ซึ่งจะบ่งบอกถึงวัฒนธรรม วิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีและศาสนา ในเหตุการณ์และงานเฉลิมฉลองทางวัฒนธรรมเหล่านี้ จะมีการเกิดการบูรณาการงานทัศนศิลป์จากวัฒนธรรมต่างๆ แล้วถ่ายทอดเป็นวัฒนธรรมของไทยอย่างงดงาม เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าศิลปะไทยค่ะ การอนุรักษ์ศิลปะท้องถิ่นนะคะ เราทำได้หลายวิธีด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งคือการสนับสนุนผลงานศิลปะ โดยการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลงานศิลปะในท้องถิ่น ตามความเหมาะสม สอง ถ้ามีโอกาสควรศึกษาเรียนรู้วิธีการสร้างผลงานศิลปะในท้องถิ่นนั้นๆ จากศิลปินในท้องถิ่นและเข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงผลงานศิลปะในท้องถิ่น ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องของงานสถาปัตยกรรมภาคใต้กันนะคะ บ้านเรือนไทยของคนภาคใต้นะคะ จะมีหลังคาอยู่สามลักษณะนะคะ แบบแรกเราเรียกว่าหลังคาจั่ว แบบที่สองเราเรียกว่าหลังคาปั้นหยา แบบที่สามเราเรียกว่าหลังคามณิลานะคะ ลักษณะของหลังคาจั่วคือจะเป็นรูปจั่วตรงมุมด้วยตรงมุมด้วยกระเบื้อง ประดับเชิงชายและช่องลมด้วยไม้ฉลุ ตัวเรือนนั้นจะยก จะมีใต้ถุนยกสูงขึ้นมา แถมระเบียงออกไปอีกนิดหน่อย ซึ่งจะแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ได้อย่างลงตัวนั่นเอง สอง บ้านหลังคาปั้นหยา เป็นบ้านใต้ถุนสูง หลังคานั้นก็จะเป็นแบบสมัยใหม่หน่อย โดยจะใช้กระเบื้องรูปทรงลวดลายเอียงสี่ด้านไม่มีจั่ว ตรงรอยตัดสี่เหลี่ยมหลังคานั้นจะครอบด้วยปูนกันฝนรั่วไหลลงมา ซึ่งก็จะเป็นหลังคาที่แข็งแรงเป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่จังหวัดสงขลาก็จะนิยมปลูกบ้านในลักษณะแบบนี้ ข้อ สาม บ้านหลังคามะนิลา เป็นบ้านหลัก หลังคาจั่วผสมกับหลังคาปั้นหยา ซึ่งส่วนหน้าจั่วอยู่ข้างบนสุด แต่จะค่อนข้างเตี้ยไปหน่อย โดยจะมีลักษณะเป็นหลังคาลงมา ซึ่งบ้านทรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งในทรงที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะเป็นบ้านที่สวยและมีมนต์เสน่ห์ไม่เหมือนใคร ลักษณะบ้านเรือนไทยภาคใต้อีกอย่างหนึ่งคือ สามารถจะแยกออกจากตอหม้อที่ทำด้วยอิฐหินหรือแท่งปูนได้ ซึ่งบางทีเขาจะมีการเคลื่อนย้ายโดยการยักยกบ้านไปทั้งหลังได้ด้วยค่ะ เรามาดูรูปแบบของบ้านเรือนไทยนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบของบ้านเรือนไทยค่ะ ซึ่งจะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ มีทั้งบ้านเรือนไทยที่เป็นแบบมุสลิม และบ้านเรือนไทยที่เป็นของไทยพุทธนะคะ มีรูปทรงของหน้าจั่วที่หลากหลายนะคะ เราจะสังเกตว่ามันจะสามารถแยกตอหม้อออกจากตัวบ้านได้นะคะ ส่วนตอหม้อนี้จะทำด้วยอิฐหินหรือว่าปูนค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะ เป็นภาพเจดีย์วัดพะโคะค่ะ และก็มีบันไดนาคนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเราจะมีสถาปัตยกรรมที่งดงามในรูปแบบของภาคใต้นะคะ สำหรับภาพนี้นะคะ มีหอระฆัง มีเจดีย์นะคะ ซึ่งเป็นของวัดราชบูรณะ หรือวัดหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ งานแกะสลักของภาคใต้นะคะ เป็นลักษณะของการแกะสลักหนังตะลุงนะคะ ซึ่งการแกะสลักรูปหนังตะลุงเนี่ยทำได้ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องใส่อาศัยความชำนาญ วิธีการทำนะคะ เราจะใช้หนังของลูกวัว หรือเป็นหนังแพะดิบนะคะ มาขูดทั้งด้านนอกและด้านใน ขูดให้สว่างจนแสงลอดได้นะคะ แล้วเอามาขึงตากให้แห้ง ขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกก็คือการออกแบบนะคะ เราจะเขียนลงไปในกระดาษก่อน แล้วก็คัดลอกลวดลายลงไปในหนัง จากนั้นเราก็จะใช้สิ่วตุ๊ตูนะคะ มาสลักลวดลายตามที่ต้องการ เมื่อเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดเนื้อหรือหนังที่หลุดหรือที่แยกตัวออกมาจนใสนะคะ การขูดหรือแกะพื้นออกนี้นะคะ สิ่งที่ควรระมัดระวังให้มากที่สุดก็คือพยายามทำให้ลวดลายต่างๆ มีความคมและสวยงาม ซึ่งต้องอาศัยความชำนาญและความประณีตเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อนำเสร็จแล้วเราก็นำไประบายสีตามลักษณะของตัวละครที่เราต้องการนะคะ งานจิตรกรรมชิ้นต่อไปนะคะ ซึ่งมีลักษณะเด่นมากเลย คือการแกะสลักโฟมนะคะ ที่ใช้ทำเรือพระของภาคใต้ค่ะ ซึ่งในภาพนี้นะคะ จะทำให้เห็นว่าในแต่ละวัดเนี่ยจะมีช่างที่มีความชำนาญนะคะ แล้วก็ช่วยกันทำ ซึ่งมันเป็นความร่วมมือของคนในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งในแต่ละที่เนี่ยทำออกมาได้สวยงามวิจิตรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นของวัดดอนแย้นะคะ ที่จังหวัดสงขลานะคะ ที่วัดแช่มก็มีนะคะ งานแกะสลักเรือพระของวัดแช่มที่ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะ ก็ได้ทำกันได้ร่วมมือกันทำแล้วก็ใช้แรงงานและเวลาเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งก็ได้รับรางวัลมาหลายรอบแล้วนะคะ งานแกะสลักอีกชิ้นหนึ่งนะคะ คืองานแกะสลักไม้นะคะ อยู่ที่ชุมชนเขากอบ แหล่งผลิตอยู่ที่ชุมชนเขากอบ เราเรียกว่าแกะสลักไม้เทพทาโร ซึ่งอยู่ในจังหวัดตรัง ไม้เทพทาโร หรือที่เราเรียกกันว่าไม้จวงหอม ส่วนใหญ่จะพบตามป่าดงดิบ และมีมากในภาคใต้ของไทย รวมทั้งที่จังหวัดตรังในอำเภอห้วยยอด วังวิเศษ และอำเภอรัศดา แม้ปัจจุบันไม้เทพทาโรจะมีจำนวนลดลง และถูกโค่นทิ้งเป็นจำนวนมากจนเหลือเพียงตอ และรากที่ฝังอยู่ใต้ดิน แต่สำหรับชาวจังหวัดตรังแล้วกลับเล็งเห็นว่าคุณค่าของไม้หอมชนิดนี้ มีการนำมาแกะสลักเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ จนสร้างชื่อเสียงไปทั่วประเทศ งานจิตรกรรมที่วัดสุวรรณคีรี ตำบลหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลานะคะ เป็นงานจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งเป็นภาพเขียน มีความสวยงามและลักษณะนะคะ จะเป็นรูปเรื่องราวนะคะ พุทธประวัติ และวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะสำหรับรูปนี้เป็นจิตรกรรมฝาผนังของวัดสทิงพระ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ ตำบลจะทิ้งพระ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลาค่ะ นี่คือจิตรกรรมฝาผนังวัดโพปฐมวาสนะคะ ซึ่งอยู่ในอำเภอเมือง นักเรียนสามารถจะไปชื่นชมผลงานได้นะคะสำหรับภาพนี้เป็นจิตรกรรมจังหวัดฝาผนังของวัดมัชฌิมาวาสวรมหาวิหาร หรือที่เราเรียกกันว่าวัดกลางนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนไซบุรี ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลาค่ะสำหรับภาพนี้นะคะ เป็นงานจิตรกรรมของฝาผนังของวัดคูเต่า ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สาม ตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งจิตรกรรมฝาผนังวัดคูเต่านี้นะคะ จะมีลักษณะพิเศษอยู่ค่ะ คือจะเป็นการดำเนินเรื่องเรื่องราวด้วยตัวละครหนังตะลุงนะคะ ซึ่งจะวาดออกมาเป็นเรื่องราว วัฒนธรรมท้องถิ่น ของภาคใต้ สิ่งที่เป็นถือว่าเป็นของวิเศษของวัดแห่งนี้นะคะ คือจิตรกรรมฝาผนังด้านใน ที่แม้เรื่องราวจะเป็นเรื่องเวสสันดรชาดกที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ช่างโบราณผู้รังสรรค์ผลงานนี้ ได้ประยุกต์เอาตัวหนังตะลุงของงานศิลปกรรมของภาคใต้ เข้ามาใช้ในการวาด ลองสังเกตจากตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นพระเวสสันดร ชูชก หรือแม้แต่กลิ่นอายทางภาคกลางเข้ามาผสมผสานในเรื่องอาคารหรือการแต่งกาย แต่อิริยาบถแม้แต่ตัวบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งชูชก ดูแล้วคล้ายกับตัวหนังตะลุงมากกว่าใคร งานจิตรกรรมชิ้นต่อไปคือเรือกอและ เรือกอและเป็นเรือประมงที่แตกต่างจากเรือประมงประเภทอื่นๆ คือมีเอกลักษณ์ประจำตัวที่โดดเด่นในเรื่องของลวดลายที่อวดโฉมอยู่บนตัวเรือ ซึ่งมีความวิจิตรสวยงามมาก มีลวดลายที่ผสมผสานระหว่างศิลปะไทย อิสลาม จีน และศิลปะอื่นๆ เนื่องจากอิทธิพลที่ได้รับมาจากสภาพแวดล้อม อันได้แก่ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ สภาพสังคมความเป็นอยู่ ซึ่งสังคมความเป็นอยู่ในจังหวัดปัตตานีนั้นประกอบไปด้วยสามชนชาติ คือชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม และชาวจีนนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีใช้อยู่ในสี่จังหวัดภาคใต้ด้วยนะคะ ได้แก่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ งานหัตถกรรม งานหัตถกรรมของภาคใต้นะคะ เป็นงานจักสานย่านลิเภาค่ะ ซึ่งทำออกมาเป็นรูปแบบของเครื่องประดับ กระเป๋า และของใช้ในครัวเรือนจำนวนมากนะคะ ซึ่งมีความงดงาม ผลิตโดยกลุ่มสตรีสหกรณ์การเกษตรเมืองนครศรีธรรมราช ผลิตภัณฑ์ย่านลิเภานี้ เหล่าแม่บ้านในตำบลท่าเรือ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นคนผลิตแล้วก็นำไปจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ งานปั้นของภาคใต้นะคะ ที่ครูยกตัวอย่างนี้ เป็นเครื่องปั้นในแหล่งบ้านปะโอ เครื่องปั้นภาคใต้ของชุมชนโบราณที่บ้านปะโอนี้ จะพบกระจายอยู่ทั่วไปในบริเวณคาบสมุทรสทิงพระ นครศรีธรรมราช เมืองไชยา และดินแดนใกล้เคียงเช่นในเกาะชวา เกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ตัวอย่างภาพค่ะ เป็นเครื่องบดยา กุนทีกุนทีจากแหล่งบ้านปะโอ จังหวัดสงขลานะคะ เครื่องปั้นบ้านปะโอ เครื่องปั้นบ้านปะโอนี้นะคะ เป็นเครื่องปั้นที่เนื้อดินมีสีค่อนข้างขาว ไปจนถึงสีส้มนวล เนื้อค่อนข้างแข็งเนื่องจากการเผาไฟแรงสูง งานที่ผลิตจากแหล่งนี้ได้แก่พวกจานแบน จานเชิง กระปุก หม้อ กุนที เป็นส่วนใหญ่ ที่เป็นจานแบนและกระปุก ไม่มีการตกแต่งตัวภาชนะ ส่วนภาชนะประเภทอื่น มีการตกแต่งตัวภาชนะด้วยการขูดขีดเป็นลวดลายต่างๆ ทำลวดลายด้วยการเซาะเนื้อ ภาชนะเป็นร่อง หรือเขียนด้วยสีแดงเป็นเส้นรอบตัวภาชนะ หรือลายกดเป็นรูปลิ่ม ซึ่งส่วนใหญ่ใช้กับหม้อ ภาชนะที่ผลิตเป็นจำนวนมากคือกุณฑี หรือกาน้ำรูปร่างกลมคอสั้นปากผาย มีพวยที่ก้นมีเชิง สำหรับใช้ตั้งกับพื้นได้ ที่ปากของกุณฑีบางใบทำขอบหยักเพื่อความสวยงาม การตกแต่งที่ตัวภาชนะมีหลายแบบ เช่นการเซาะร่องเนื้อภาชนะเป็นลวดลาย เขียนสีเป็นสีแดง เส้นรอบตัวภาชนะที่พวยนั้นนอกจากจะทำเป็นรูปกรวยแหลมแล้ว บางใบยังทำเป็นรูปต่างๆ เช่น รูปเขาสัตว์เป็นต้น กุณโฑ เป็นภาชนะใส่น้ำรูปร่างคล้ายกุณฑี แต่คอเล็กยาว ปากผาย ไม่มีพวย บางใบขอบปากหยักหรือทำช่วงคอให้หยักเป็นชั้นๆ เพื่อกันลื่นเมื่อจับยกน้ำขึ้นริน มีลวดลายแตกต่างหลายแบบ คล้ายกับกุณฑี ที่แตกต่างคือ คือบางใบทำจุกทำจุดตกแต่งตัวภาชนะคล้ายกับช่อหรือพวงดอกไม้ ลายตารางหรือกดเป็นรูปลิ่ม กลางลำกลางรอบตัวกุณโฑ และมีลวดลายอื่นๆด้วยค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะ เป็นงานปั้นกลุ่มสตูลดินเผาที่บ้านท่าหินจังหวัดสตูลค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่หก ตำบลควนขัน อำเภอเมืองจังหวัดสตูล งานปั้นดินเผาของกลุ่มนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของการวาดลาดลวดลายที่เป็นอักขระอาหรับผสมผสานเข้ากับงานศิลปะ โดยมีแรงบันดาลใจมาจากพรหม มัสยิด พยัญชนะภาษาอาหรับ กลายเป็นเสน่ห์และเอกลักษณ์โดดเด่น ให้หลายคนที่รักและสนใจในงานศิลปะอยากครอบครอง ศิลปะการแสดงของภาคใต้นะคะ แบ่งได้สองกลุ่มวัฒนธรรมคือ กลุ่มวัฒนธรรมไทยพุทธได้แก่ การแสดงโนรา หนังตะลุง เพลงบอก เพลงนา กลุ่มวัฒนธรรมไทยมุสลิม ได้แก่รองเงง ซำแปง มะโย่ง ลิเกฮูลู ขอยกตัวอย่างการแสดงโนรานะคะ เป็นนาฏศิลป์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในบรรดาศิลปะการแสดงของภาคใต้ มีความยั่งยืนมานับเป็นเวลาหลายร้อยปี การแสดงโนราเน้นท่ารำเป็นสำคัญ ต่อมาได้นำเรื่องราวจากวรรณคดีนิทานท้องถิ่นมาใช้ในการแสดง เช่นเรื่องพระสุทนมโนราเป็นเรื่องที่มีอิทธิพลต่อการแสดงมากที่สุด จนเป็นเหตุให้การแสดงนี้เรียกว่ามโนราหรือโนราค่ะ การแสดงโนรามีสองรูปแบบนะคะ หนึ่ง โนราประกอบพิธีกรรม หรือเราเรียกว่าโนราโรงครู และ สอง โนราเพื่อความบันเทิง ซึ่งมีความแตกต่างกันดังนี้ค่ะ โนราประกอบพิธีกรรมหรือโนราโรงครู เป็นพิธีกรรมที่มีความสำคัญในวงการโนราเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นพิธีเชิญครูหรือบรรพบุรุษของโนรา มายังโรงพิธีเพื่อไหว้ครูหรือไหว้ตายายโนรา เพื่อรับรองรับของแก้บนและเพื่อครอบเทิด หรือผูกผ้าแก่ผู้แสดงโนรารุ่นใหม่ โนราเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็นศิลปะท้องถิ่นของภาคใต้ ซึ่งมีลักษณะการรำหลายแบบดังนี้ค่ะ รำบทครูสอน รำบทปฐม รำเพลงทับเพลงโทน รำเพลงปี่ รำเพลงโค รำขอเทิด รำเคี่ยนพรายและเหยียบลูกนาว รำแทงเข้ แบบทดสอบหลังเรียนนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ ข้อนะคะ ข้อ หนึ่ง แหล่งงานปั้นของภาคใต้ที่ค้นพบมีอะไรบ้าง ให้ยกตัวอย่างงานปั้นจากแหล่งนั้นมาให้มากที่สุดนะคะ ข้อ สอง จงยกตัวอย่างสถาปัตยกรรมของภาคใต้ที่รู้จักมาหนึ่งอย่าง และบอกลักษณะด้วยว่ามีลักษณะอย่างไร ข้อ สาม จงบอกงานจิตรกรรม งานเขียนภาพที่นักเรียนรู้จักนะคะ มาให้มากที่สุด ข้อ สี่ ศิลปะการแสดงของภาคใต้ที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้าง ขอให้เขียนชื่อมาให้มากที่สุดนะคะ ขอให้นักเรียนลอกโจทย์และก็ตอบลงในสมุดนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูป เมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งลงใน Google Form ที่คุณครูส่งไปให้นะคะ คลิปของเราก็จบแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะได้รับประโยชน์ แล้วก็นำไปใช้ในการทำแบบทดสอบได้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ